ตายต้องเป็นกระทงที่หนึ่งหลบหนีไม่แสดงเหตุเป็นกระทงที่สองอย่างนี้ถ้าเกิดปล่อยให้ขาดอายุความอีกถือว่าเป็นความเสียหายอย่างร้ายแรง จะต่างกับกรณีแรกนะครับที่ไม่มาพบมันเป็นเพียงโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแล้วฟ้องไปตามประมวลกฎหมายยามาตรา เก้าสิบ ก็ให้ลงได้บทหนักคือประมาททำให้คนตายจำคุกสิบปีคือศาลจะไม่มาปรับพันบาทแต่จะจำจะพิจารณาประเด็นจำคุกสิบปีซึ่งเป็นบทหนัก แต่ถ้าสองข้อหาที่เหลืออยู่คือหลบหนีกับประมาททำให้ถึงแก่ความตายเนี่ยเป็นประเด็นที่ต่างกรรมต่างวาระอันนี้ขาดไม่ได้นะครับเป็นประเด็นนะครับก็คิดว่าทาง ท่านผู้รับผิดชอบท่านได้ มองประเด็นนี้แล้วก็จะไม่ ให้ความมั่นใจกับทางสื่อมวลชนและสังคมได้ครับ
จะชัดเจนไหมคะว่าถ้าเกิดผู้ต้องหาเบี้ยวนัดอัยการอีกก็คือมีความจำเป็นจะต้องออกหมายจับทันที
ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่จะต้องดำเนินการอย่างนั้นครับเป็นเป็นข้อกฎหมายต้องดำเนินการอย่างนั้น
แล้วหลังจากนี้ทางอัยการจะมีการหารือกับทางเจ้าพนักงานตำรวจไหมคะสำหรับคดีอื่นๆป้องกันการที่ผู้ต้องหาจะจะเบี้ยวนัดอะค่ะ จะมีมาตรการตรงนี้คุยกันไหมคะเรื่องการประสานตัวประสานนำตัว
ก็ ก็เป็นเรื่องถ้าหากการดำเนินการเพื่อให้เกิดประโยชน์ในกระบวนการยุติธรรมนะครับข้อบกพร่องและข้อที่มันเป็นข้อขัดข้องในการปฏิบัติราชการก็เป็นเรื่องที่ทางท่านผู้บริหารจะต้องหารือกันเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ
ท่านคะไม่ทราบว่าตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเองได้ส่งการสอบปากคำล่าสุดเนี่ยมาให้ทางอัยการเมื่อไหร่คะเพราะว่าการร้องให้สอบ เพิ่มพยานห้าปากนั้นใช้เวลาเกือบสองปี ในขณะที่ตำรวจเองก็พยายามจะบอกว่าเขาได้ส่งการสอบสวนเพิ่มเติมมาที่อัยการแล้วหนูอยากทราบว่าเขาส่งมาประมาณวันที่เท่าไหร่คะ
เรียนให้ทราบอย่างนี้ครับ อย่างที่ท่านโฆษกได้ เรียนกับท่านสื่อมวลชนว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยร้องขอความเป็นธรรมหลายครั้งหลายหน แล้วก็เพิ่มประเด็นซึ่งเป็นหลายประเด็นไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับก็มี ทั้งประเด็นที่เราไม่สอบให้สั่งยุติหนังสือร้องขอความเป็นธรรมทั้งสอบให้แล้วเห็นว่าไม่มีเหตุผลเปลี่ยนแปลงคำสั่งที่สั่งฟ้องไว้แล้วก็สั่งให้ข้อร้องขอความนั้นตกไปเป็นระยะระยะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบเนี่ย พนักงานสอบสวนได้ส่งผลการสอบสวนจนสิ้น ทุกข้อทุกประเด็นหมดจดแล้วน่าจะเป็นหนังสือมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและท่านอัยการสูงสุดก็ได้กำชับนะครับให้ทางผู้รับผิดชอบเนี่ยเร่งผู้บริหารท่านก็ตระหนักว่าเป็นเรื่องที่สังคมสนใจและเป็นเรื่องที่ มีผลต่อ การติดตามของประชาชนนะครับและท่านก็ได้แจ้งกับทางโฆษกให้เรียนทางสื่อมวลชนบอกว่าท่านได้กำชับและเร่งรัดให้พิจารณาและมีคำสั่งโดยเร่งด่วนครับ
เออถามเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะว่ากรณีที่ผู้ต้องหาเนี่ยประวิงประวิงคดีนะคะในในทางกฎหมายมีการสามารถที่จะดำเนินคดีได้ไหมคะ
การประวิงคดีเนี่ยนะครับมันก็มีเป็นตัวที่พนักงานอัยการเราจะเอามาเป็นตัวกำกับในการว่าจะ เลื่อนให้เลื่อนการส่งตัวต่อไปหรือไม่นะครับถ้าอยู่ในเงื่อนไขที่กฎหมายสามารถที่จะ ฝากขังศาลได้นะครับเราก็จะไม่ให้ปล่อยชั่วคราวแต่จะใช้วิธีกลับไปใช้ปวิทยาในเรื่องของการฝากขังไว้กับผู้พิพากษาแทนนะครับหรือไม่นะครับก็คือถ้าหากสมมติเราเห็นว่าเป็นการประวิงคดีเราก็จะไม่สั่งสอบผลสอบสวนเพิ่มเติมตามที่ร้องขอความเป็นธรรม นะครับในในเราต้องดูเป็นเรื่องๆไปครับต้องดูเป็นเรื่องๆไป
ถ้าอย่างนั้นกรณีนี้ถ้าเกิดหากวันนัดสั่งคดีจริงๆจะอนุญาตให้เลื่อนไหมคะถ้าเกิดเขาส่งทนายมา
ผมเข้าใจผมคงไม่ไปก้าวล่วงตรงนั้นเพราะเป็นอำนาจของท่านผู้มาแต่ท่านก็ให้ หลักการมาเรียนกับสื่อมวลชนคือว่าท่านจะเร่งรัดและกำชับ พิจารณาสั่งเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดครับ มีไหมครับท่าน
ย้อนไปเรื่องข้อหาขับรถขณะเมาสุราที่ที่พนักงาน เอ่อสอบสวนสั่งไม่ฟ้องใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอัยการก็สั่งไม่ฟ้องอีกตรงนี้
ครับ
ในอำนาจหน้าที่ของอัยการแล้วสามารถจะให้ไปสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนจะสั่งไม่ฟ้องได้ไหมคะทำไมถึงมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องคะเพราะว่าหลักฐานค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเอ่อมีการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอะค่ะ
อืมเรื่องคำถามสุดท้ายอย่ายิงแตก ถามสิ
เรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับประเด็นเรื่องขับรถประมาทโทษทีขับรถโดยขณะเมาสุราประทานโทษขับรถขณะเมาสุราเนี่ย พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องมาแต่แรก โดยให้เหตุผลว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ย ไม่มีพยานหลักฐานว่าเขาเป็นคนเมาสุราคือไม่มีหลักฐานณเวลาอันนี้เป็นสำนวนนะครับณเวลาเนี่ยคือพูดง่ายว่าไม่มีพยานใดมายืนยันว่าคนนี้เขาดื่มสุรามาก่อนหรือขณะขับเขาดื่ม แต่เหตุเกิดเวลาตีห้ายี่สิบนาทีนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยไปตรวจแอลกอฮอล์ในเลือดเขาเนี่ยในเวลา สิบหกนาฬิกาเศษของวันเดียวกัน นะครับซึ่งพบปริมาณแอลกอฮอล์ประมาณ หกสิบสี่จุดสี่แปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เป็นการที่พบในหลังจากเกิดเหตุนะฮะเกิดเหตุมันตีห้าใช่ไหมครับไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเวลา สิบหกนาฬิกาเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกา ซึ่งตรงนี้ผู้ต้องหาก็บอกว่าเขาดื่มจริงแต่ดื่มหลังจากขับรถกลับมาเข้าบ้านโดยมีพยานคนในบ้านยืนยันตามตามสำนวนการสอบสวนที่พนักงานสอบสวนส่งมานะครับ แล้วก็มีแพทย์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่า ถ้าตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์ สิบหกนาฬิกานะครับหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไล่ค่าขึ้นไปถ้าเป็นการดื่มก่อนตีห้าหรือดื่มณเวลาตีห้าแล้วไม่มีการดื่มหลังจากนั้นมันลดเหลือ หกสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่าทางวิชาการณเวลาเกิดเหตุน่าจะประมาณเกือบ สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ซึ่งคนถ้าดื่มขนาดนั้นคือสลบทำอะไรไม่ได้ มันก็เป็นค่าความเห็นทางทางทางวิชาการซึ่งพนักงานสอบสวนเห็นว่าเมื่อข้อกล่าวหาส่วนนี้เนี่ยข้อน้ำหนักมันไปทางผู้ต้องหาที่เขากล่าวอ้างปฏิเสธว่าเขาเมาจริงแต่ไปเมาหลังจากเข้าบ้านแล้วดื่มมันก็เลยเป็นเหตุผลในการสั่งซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสั่งตามพยานหลักฐานในท้องสำนวนครับ ท่านท่านมีอะไรคำถามอีกไหมครับ
ตอนนี้ผู้ต้องหาที่อยู่ในต่างประเทศเราจะดำเนินการยังไงได้บ้างคะ
อ่าเมื่อกี้ก็ตอบทางท่านสื่อมวลชนด้านนี้ถามนะครับถ้าสมมุติว่ามีคำสั่งสิ้นสุดสิ้นกระแสความแล้วไปทางใดทางหนึ่งที่ในนี้แล้วก็ผมคิดว่าดูท้องสำนวนแล้วคงไม่มีเหตุผลจะเป็นเช่นนั้น เหตุผลที่สามารถตอบท่านสื่อมวลชนได้ว่าพนักงานอัยการไม่ได้ทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเราจะเห็นว่าความเห็นที่พนักงานสอบสวนเสนอสำนวนพนักงานอัยการมาแต่แรกพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องทั้งขับรถเร็ว สั่งไม่ฟ้องทั้งเมา แต่อัยการแย้งนะครับว่าเห็นด้วยเฉพาะประเด็นเรื่อง เมา แต่ขับรถเร็วอัยการไม่เห็นด้วยแย้งให้ฟ้องในข้อหานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่เราเห็นต่างแล้วก็ได้สำคัญที่สุดคดีนี้เนี่ยในการพิจารณาของพนักงานอัยการเนี่ยท่านตั้งในรูปของคณะทำงาน นะครับโดยเป็นอดีตเสร็จแล้วเสนอทางผ่านทางอัยการที่ เสนอผ่านถึงรองอธิบดีถึงอธิบดีมานะครับกระบวนการการสั่งค่อนข้างที่จะมีกระบวนการที่ให้เป็นหลักประกันในแง่ความรอบคอบรัดกุม ผมไม่มีข้อมูลว่าเป็นคดีแรกหรือไม่แต่เรียนท่านว่าคดีที่มีการร้องขอความเป็นและมีประเด็นหลากหลายหลายประเด็นแต่ถามบอกเป็นคดีแรกหรือไม่ก็คงคงตอบท่านได้ว่าไม่ใช่นะครับ
พรบชะลอฟ้องเหรอ
จะมีการพิจารณาเอ่อยุติการนับอายุความจนกว่าผู้ต้องหาจะกลับเข้ามาในประเทศไหมคะ
ถามรอบๆดีกว่านะ
ยังไงนะครับอีกครั้ง
คือหมายถึงว่าถ้าผู้ต้องหาหลบหนีไปต่างประเทศ ให้ไม่ให้นับอายุความต่อเนื่องอะค่ะ
เอ๊ะไม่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 น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ไม่ยังกฎหมายยังไม่มีเขียนอย่างนั้นครับยังไม่มีกฎหมายเขียนอย่างนั้น นะครับถ้า อายุความทางอาญาก็คือนับตั้งแต่วันเกิดเหตุก็นับไปเรื่อยๆไม่มีประเด็นว่าถ้าหากอยู่ต่างประเทศแล้วหยุดนับอายุความอายุความสะดุดหยุดลงหรืออายุความสะดุดหยุดอยู่ในประเด็นนี้ไม่มีครับ มีอีกไหมครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ได้มาให้เกียรติมาสัมภาษณ์ การแถลงข่าวของสำนักงานอัยการสูงสุด แต่แล้วก็เรียนต่อท่านตรงๆว่า เรายินดีที่จะให้ความร่วมมือในการทำงานของท่านแต่เนื่องจากบางทีเนี่ยเรามีงานประจำด้วย ทั้งสองคนมีงานประจำต้องทำทุกวันบางทีอยู่ในการสัมมนาในการประชุมในการอยู่ในศาลบ้าง บางทีไอ้โทรศัพท์ที่ไปเนี่ยบางทีก็ต้องเอาออกไว้นอกศาลฉะนั้น ไม่ไม่ใช่ว่าเรารังเกียจที่จะไม่ไม่สื่อสารกับท่านนะฮะต้องเรียนเพราะว่าเราไม่ใช่โฆษกเฉยๆอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับไปเปิดการอบรมอีกแล้วและเดี๋ยวก็ต้องท่านประยุทธ์ก็ต้องไปบรรยายแล้วนะก็เรียนให้ท่านสื่อมวลชนทุกท่านได้ทราบไม่ทราบว่าได้ดื่มกาแฟดื่มน้ำกันบ้างเนาะ ก็ขอบคุณนะฮะแล้วก็หวังว่าเราได้ร่วมกันทำงานอีกนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ